ถ้าคุณเคยว้าวกับฉากในเกม หรือโมเดลสุดเนียบในหนังแอนิเมชันแนวนี้แหละ สามดี Render คือโลกที่ทุกอย่างถูกปั้นขึ้นมาใหม่ ด้วยแสง วัสดุ และจินตนาการ แค่คำสั่งเดียว คุณก็สร้างเมืองทั้งเมือง คาแรคเตอร์ทั้งตัว หรือฉากแฟนตาซีสุดอลังได้แล้ว มาดูกันว่าแนว สามดี Render เจ๋งยังไง แล้วเราจะใช้มันให้ปังได้แค่ไหน ทรีดี Render คือแนวภาพที่ให้ความรู้สึกเหมือนโมเดลจำลอง วัตถุมีมิติ พื้นผิวชัดเจน แสงเงาควบคุมได้อย่างอิสระ เหมาะกับการสร้างฉากที่ยังไม่มีอยู่จริง หรือออกแบบคาแรคเตอร์ให้ดูแฟนตาซี ภาพแนวนี้จะดูเหมือนงานกราฟิกจากโปรแกรม ทรีดี เน้นความเงา รายละเอียดวัสดุและบรรยากาศที่ดูตั้งใจจัดวาง ใครที่อยากสร้างโลกใหม่หรือสินค้าที่ดูโดดเด่นแบบเสมือนจริง ทรีดี Render คืออีกหนึ่งแนวที่ไม่ควรมองข้ามครับ ถ้าอยากได้ภาพแนว สามดี Render ที่ดูสมจริง อย่าลืมใส่คำว่า สามดี Render นำหน้า ตามด้วยวัสดุอย่าง Glossy Surface หรือ Resin Skin แล้วจบด้วย Studio Lighting เพื่อให้แสงดูสวย แค่นี้ภาพก็จะเหมือนโมเดลจริงที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเลยครับ นี่เป็นเกร็ดสาระดีๆ เรื่องของ AI จากทาง eighty Root ของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ